ข้อห้าม 16 ข้อ ห้ามทำเด็ดขาดเมื่อเดินทางไปถึงถ้ำนาคา 1. ห้ามสัมผัส หรือแตะต้องสิ่งต่างๆ ในถ้ำ เช่น หินงอก หินย้อย เสาหิน 2. ห้ามตี เคาะ ทำลายหินในถ้ำ 3. ห้ามสูบบุหรี่ ก่อกองไฟ จุดธูปเทียน หรือกิจกรรมใดๆที่ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงต่อสภาพอากาศภายในถ้ำ 4. ห้ามนำอาหารเข้าไปรับประทานในถ้ำ รวมทั้งห้ามทิ้งเศษขยะมูลฝอยใดๆในถ้ำ 5. ห้ามทำเสียงดัง หรือกระทำการใดๆที่เป็นการรบกวน หรือก่อความรำคาญให้แก่สัตว์ รวมทั้งห้ามยิงปืน จุดประทัด 6. ห้ามนำสัตว์เลี้ยง หรือสัตว์พาหนะเข้าไปในถ้ำ 7. ห้ามขีดเขียน ขูดลบ ขีดฆ่า ทาสี หรือพ่นสี หรือปิดประกาศ 8. ห้ามถ่ายอุจจาระ ปัสสาวะ ภายในถ้ำ 9. ห้ามเก็บหรือนำสิ่งใดๆออกจากถ้ำ อาทิ หิน ผนึกแร่ ซากดึกดำบรรพ์ โบราณวัตถุ หรือสิ่งมีชีวิตภายในถ้ำ 10. ห้ามกระทำการใดๆ อันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางน้ำ หรือสร้างสิ่งกีดขวางทางน้ำ ที่จะทำให้น้ำท่วมล้น หรือเหือดแห้ง เว้นแต่ได้รับอนุญาตจากหน่วยงานเจ้าของพื้นที่ 11. ห้ามตั้งแคมป์ พักแรมภายในถ้ำ 12. ห้ามเดินออกนอกเส้นทางที่กำหนด 13. ไม่แตะต้อง หรือทำลายระบบไฟฟ้าในถ้ำ 14. ไม่รบกวนแหล่งโบราณคดี หรือซากดึกดำบรรพ์ที่พบในถ้ำ 15. ไม่ก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น สะพาน ทางเดิน บันได เว้นแต่การก่อสร้างเพื่ออำนวยความสะดวก ปลอดภัยเท่าที่จำเป็น และให้มีความกลมกลืนกับธรรมชาติในถ้ำ 16. ให้มีผู้นำเที่ยวท้องถิ่นที่ผ่านการฝึกอบรมตามมาตรฐาน Local Cave Guide และปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด การท่องเที่ยวถ้ำนาคาจะต้องจองการเข้าอุทยานแห่งชาติภูลังกา ผ่าน Application เท่านั้น กำหนดเข้าชม 350 คนต่อวัน รอบละ 10 คน เปิดให้บริการตั้งแต่ 7 นาฬิกาจนถึงบ่าย 2 โมง ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่อุทยานแห่งชาติภูลังกา เบอร์โทรศัพท์ 0847923505 อย่าลืมกดติดตามสายมู95 ด้วยนะคะ